องแท่งจะไร้ค่า พระปฏิมาเป็นกากปูน กากเกลื่อนจะเพิ่มพูน พระพิรุณจะซบเซา ผ้าเหลืองจะโดนย่ำ ตะกวดดำจะเป็นเจ้า ดอกตูมโรยแต่เช้า หมาหัวเน่าผึ้งจะตอม บุปผาจะเป็นหมัน คืนและวันจะสั้นเข้า นกน้อยจะลืมเหย้า โคถึกเฒ่าจะวังเวง วันนี้ My Time จะมาถอดปริศนาธรรม สิบสอง ประการที่เพิ่งอ่านไปสักครู่ให้ทุกท่านฟังนะคะ วรรคที่หนึ่งค่ะ ทองแท่งจะไร้ค่า หมายความว่า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจะไม่มีใครสนใจ ผู้คนจะไม่เห็นคุณค่า ทั้งพระสงฆ์สามเณรและฆราวาสเนี่ยต่างก็เบือนหน้าหนี ใครพูดเรื่องธรรมะจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนไร้สาระทันที วรรคที่สองค่ะ พระปฏิมาเป็นกากปูน หมายความว่าผู้คนเนี่ยจะมองว่าพระพุทธรูปเป็นเพียงแค่อิฐหินดินปูน เป็นของประดับ เริ่มไม่บูชา เริ่มเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้น กับทั้งมองว่าเป็นแค่วัตถุสิ่งของ เวลาไปวัดเนี่ยก็ไปเพียงเพื่อจะถ่ายรูปเท่านั้น ไม่ได้ไปเพื่อเข้าหาแก่นคำสอนที่แท้จริง วรรคที่สามค่ะ กลากเกลื่อนจะเพิ่มพูน หมายความว่าผู้คนเนี่ยจะมีมิจฉาทิฐิลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว มีพฤติกรรมเสื่อมคุณธรรมลง และคนในสังคมก็เห็นดีเห็นงามกับความไร้ศีลธรรมนั้น ความเถื่อนถอยของผู้คนจะลุกลามเป็นเหมือนกากเกลื่อนที่ติดต่อกันได้ จากพฤติกรรมเลียนแบบกัน และจะปรากฏให้เห็นจนดาษดื่นไปทั่วทุกแห่ง วรรคที่สี่ค่ะ พระพิรุณจะซบเซา หมายความว่าน้ำจิตน้ำใจของผู้คนในสังคมเนี่ยจะเหือดแห้งลงเรื่อยๆ เห็นแก่ตัวกันมากขึ้น เอารัดเอาเปรียบคนอื่นมากขึ้น กับทั้งฟ้าฝนก็จะแห้งแล้ง ไม่ตกต้องตามฤดูกาล หรือหากเมื่อไหร่ตกเนี่ย ก็จะตกมากเป็นพิเศษ จนเกิดภัยพิบัติขึ้น วรรคที่ห้าค่ะ ผ้าเหลืองจะโดนย่ำ หมายความว่าผู้คนเนี่ยจะไม่กลัวบาปกรรม มัวมันกับการดูหมิ่นนินทาพระสงฆ์ กับทั้งพระสงฆ์สามเณรเอง ก็ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม เหยียบย่ำคำสอนของพระพุทธเจ้า ใช้ผ้าเหลืองในการแสวงหาลาภ หาพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยก็เหลือน้อยมากจริงๆ วรรคที่หกค่ะ ตะกวดดำจะเป็นเจ้า หมายความว่าคนที่มีจิตใจทรามเนี่ย เมื่อได้เป็นใหญ่ครองอำนาจ เขาก็จะเหลิงในอำนาจ หลงในอำนาจ จนพาบ้านเมืองเสียหาย พาองค์กรเสียหาย กับทั้งกินเงินหลวงไม่อายชาวบ้าน ข้าไปกินต่อหน้าต่อตา ก็ไม่กลัวที่จะมีคนเห็น วรรคที่เจ็ดค่ะ ดอกตูมโรยแต่เช้า หมายความว่าคนที่อายุน้อยๆจะเริ่มมีคู่ตั้งแต่เยาว์วัย ยังไม่โตเป็นสาวก็เที่ยวหาคู่นอน ปทุมยังไม่เป็นถันก็ได้เสียกันซะแล้ว กับทั้งเอาใจออกห่างพ่อแม่ แก่แดดทั้งที่ยังเช้าอยู่ วรรคที่แปดค่ะ หมาหัวเน่าผึ้งจะตอม หมายความว่าคนชั่วที่ได้ดีเนี่ย สังคมจะยกย่องชื่นชมในอำนาจในเงินของเขา กับทั้งเชื่อคำพูดคำปดของคนเหล่านี้ วรรคที่เก้าค่ะ บุปผาจะเป็นหมัน ส่วนคนดีนั้นผู้คนจะพากันด่า สาดเสียเทเสีย จนแทบแทรกแผ่นดินหนี ทำดีไปคนก็ไม่เห็นค่า ทำความดีกลับถูกต่อว่า จนต้องแอบทำเพราะคนหมั่นไส้ แต่ผู้คนเนี่ยกลับไปชื่นชมคนมีอำนาจ คนบ้าหัวโขน ว่าเป็นคนน่ายกย่อง วรรคที่สิบค่ะ คืนและวันจะสั้นเข้า หมายความว่าผู้คนจะเพลิดเพลินไปกับการเสพสิ่งบันเทิง กิน เที่ยว ช้อปปิ้ง เล่นโซเชียล จนเวลาในแต่ละวันผ่านไปจนไม่รู้วันรู้คืน และมีวิถีชีวิตที่เอาแต่ทำงานแลกเงินไปจนตาย ไม่มีเวลาพูดคุยกับคนในครอบครัว วรรคที่สิบเอ็ดค่ะ นกน้อยจะลืมเหย้า หมายความว่าภายภาคหน้าเนี่ย คนรุ่นใหม่จะไม่สนใจบ้านเกิดเมืองนอน ลืมพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูมา กับทั้งลืมวัฒนธรรมประเพณีรากเหง้าของตน ไม่รู้สึกภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอน วรรคสุดท้ายค่ะ โคถึกเฒ่าจะวังเวง ต่อไปภายภาคหน้า คนเฒ่าคนแก่จะถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง ขาดลูกหลานมาดูแล ทั้งหมดนี้คือ สิบสอง ปริศนาธรรมที่จะเกิดขึ้นในยุคนี้นะคะ และทุกท่านเห็นว่ายังไงกันบ้าง กับ สิบสอง ปริศนาธรรมที่นำมาบอกกล่าวนี้ มีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายไทม์ คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ